สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะพี่เบนซ์เปลี่ยนที่นะคะมามัดที่นี่นะคะก็ มาแอบดูพี่เบนซ์นอนนะคะนอนกลางวันนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า นี่นะคะ นอนได้ทุกที่จริงๆนะคะ พี่เบนซ์ของเรา อันนี้คือแอบนะคะ เพราะว่าพี่เบนซ์มามัดข้างพี่พลอยนะคะ พลอยอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นอนหลับสบายเลยนะคะเพราะว่าลมพัด ตื่นแล้วนะคะ อยู่ที่ไหนก็นอนได้นะคะพี่เว้นตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ ขณะแม่ควานย่องเบามานะคะ เพิ่งนอนเมื่อกี้นะคะนอนเมื่อกี้ก็เลยมาแอบถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ มีส่งเสียงทักทายมาแต่ไกลเลยนะคะ นี่นะคะก็ พี่วินนะคะ นอนเพิ่งตื่นนะคะก็ไม่ควานแอบมาแล้วนะคะก็หูไวนะคะพี่ช้างจะเป็นสัตว์ที่นะคะสัมผัสนะคะ ได้ไวมากๆเลยนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าก็มามัดตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นที่ของพี่พลอยนะคะก็ควานเล็กนะคะ ควานเล็กให้พี่เบ้นนะคะทำที่มัดนะคะไว้ตรงนี้เผื่อว่าพี่เบ้นตกมันหรืออะไรนะคะเพราะว่าช่วงนี้พี่เป๊ปซี่นะคะ พี่เป๊ปซี่ตกมันอยู่นะคะก็พี่เบ้นก็ได้มามัดตรงนี้พอดีนะคะเพราะว่า ช้างตัวผู้นะคะเพราะว่าพี่เป๊ปซี่นะคะก็จะเล่นแรงหน่อยนะคะพี่เป๊ปซี่ก็ตกมัน นี่นะคะ ตรงนี้เป็นที่ของควานเล็กนะคะก็ขอบคุณควานเล็กมากๆเลยนะคะที่ ให้นะคะให้ที่นะคะให้พวกเรานะคะทำที่มัดนะคะพี่เบ้นนะคะ นี่นะคะ เอาบรรยากาศพี่เบ้นมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้รับชมกันนะคะ นอนนะคะนอนเมื่อกี้ก็นอนนะคะนอนได้ ตายังง่วงอยู่เลยนะคะนู่นนะคะ ยืนง่วงนะคะยืนหลับนะคะพี่วินของเรา นอนได้นอนดีจริงๆนะคะนอนได้ทุกที่เลย ยืนหลับนะคะยืนหลับ บรรยากาศนะคะหน้าหนาวนี้นะคะแดดออกแต่ว่าลมพัดนะคะลมพัดลมเย็นนะคะ อากาศดีเลยนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ก็ตรงนี้ที่ของควานเล็กนะคะก็ ควานเล็กก็บอกว่าให้สร้างบ้านได้นะคะแต่ก็ยังรอดูก่อนนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า เพราะว่าพี่เบนซ์ก็น่าจะอยู่ที่นี่นานเลยนะคะ ก็รอดูนะคะโครงการนะคะไม่รู้ว่าจะเปิดรับสมัครตอนไหนนะคะ ควานเล็กก็อนุญาตนะคะอนุญาตแล้วนะคะแต่เราก็ต้อง <laughs> รอดูก่อนนะคะ เว้นยืนนิ่งเลยนะคะพี่เว้นของเราเมื่อกี้นอนได้แป๊บเดียวนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านอนหลับแป๊บเดียวนะคะ ขนาดแม่ควานย่องเบามานะคะก็ยังแบบ สัมผัสได้นะคะได้กลิ่นนะคะ ตื่นเลยทีนี้ นี่ยกงวงโชว์ด้วยนะคะ ตาจะหลับอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดีนี้พี่ช้างของเรานะคะ พี่เบ้นนอนได้ทุกที่นะคะทุกเวลาเลย ยืนนิ่งนะคะยืนหลับนะคะคุณพ่อจ้าคุณแม่จ้า มีเด็กง่วงนอนนะคะพี่เว้นง่วงนอน ลมนะคะลม พัดเย็นสบายนะคะบรรยากาศดีนะคะ ยืนตาปิบๆเลยนะคะพี่เว้น ถ้าง่วงนอนหลับลงเลยนะพี่เว้น นี่นะคะก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้เห็นกันนะคะว่าพี่เว้นไปอยู่ตรงไหนนะคะก็ นอนได้นะคะนอนได้ทุกที่นะคะ ไม่เกี่ยงเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะช่องเล็กๆนะคะช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ